หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน ขับฟรี 120 วัน หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แฟนเพจแฟนช่องท่านใดเตรียมเดินทางกลับมาทำงาน หลังหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้เดินทางปลอดภัย และมีกำลังใจในการสู้ชีวิตอีกครั้ง พวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอสู้ไปด้วยกันครับ เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ลาฟลังนิกก่อนเกมดวลนอริชคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ลีกเรื่องของแฟนบอลที่เตรียมประท้วงก่อนเกมนั้นลังนิกชี้ว่าเกิดจากความผิดหวังที่พวกเขาสะสมมา และเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถ้าทำแบบสันติวิธี เมื่อถูกถามถึงการปิดดีลเอริกเทนฮากนั้นลังนิกตอบเลี่ยงๆ บอกว่าโฟกัสของเขาอยู่ที่เกมพบนอริชต้องการพาทีมเล่นในระดับสูงกว่าเดิมและเอาชนะให้ได้ ตอนนี้ทีมไม่ได้สนใจถึงผลงานของคู่แข่งแล้ว ต้องมุ่งเน้นไปที่ทีมตัวเองก่อน ผลการแข่งขันของทีมอื่นๆไม่ได้เป็นใจให้เรา ดังนั้นเราต้องเล่นเพื่อแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ร่วม 75,000 คน เรื่องของขุมกำลังภายในสโมสรการผ่าตัดของลุคชอผ่านไปด้วยดี ต้องพักอีกอย่างน้อย 4 สัปดาห์ หลังจากเอาเหล็กออกจากขาของเขา แต่เป็นไปได้ยากที่เขาจะกลับมาลงเล่นในช่วงโปรแกรมที่เหลือ ส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่และไม่พร้อมลงเล่นคือเฟร็ด สกอตแมคโทมิเน ราเฟลวาราน เอดิสัน คาวานี่ รวมลุคชอแล้วทั้งหมด 5 คน คาดการณ์ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนาม แมนยูไนเต็ดของลาฟลังนิกมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดบิดเดคา กองหลัง 4 คนแบ็คขวามีโอกาสกลับมาใช้เดียโก้ดาโล เซนเตอร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กควาย แบ็คซ้ายอเล็กเตเลส กองกลางเนมันยามาติช ปอล ป็อกบา และบรูโน่ แฟร์นันเดส ตัวรุก 3 คนต้องดูว่าฝั่งขวาจะใช้มาคัส แรดฟอร์ดหรือแอนโทนี อิแลงกา ปีกซ้ายจะดอนซันโชกองหน้าคริสเตียโน โรนัลโด ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่แอนดี้ แมดลี่ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือไมค์ดีน รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ต่อกันด้วยประเด็นที่แฟนๆเห็นใจครับกับผู้เล่นที่แทบไม่ได้ลงสนามเลยในช่วงหลัง อย่างเอริกบายี่กำลังสายโหดเจอกับสถานการณ์ยากลำบากตลอด 1 ปีที่ผ่านมา แม้จะเพิ่งต่อสัญญาไป ลาฟลังดิกไม่ค่อยให้โอกาสเขาเช่นเดียวกับช่วงท้ายของโอเลกุน่าโซชา บายี่ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยในปี 2022 ซึ่ง ESPN รายงานว่าตัวนักเตะกำลังมองหาโอกาสที่จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ก็หลังชาวไอวอรี่โคสต์ไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บแต่อย่างใด เขายังซ้อมกับทีมตามปกติ แต่ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองใน 2 เกมหลัง ในวัย 28 ปีบายี่ต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับทีมใดสักทีม ก็หลังจอมบูมีสัญญายาวถึงปี 2024 ตอนนี้มูลค่าการตลาดของเขาเหลือเพียงแค่ 8 ล้านยูโรเท่านั้น ทั้งที่เคยสูงสุดในปี 2018 ที่ 35 ล้านยูโร อีกหนึ่งนักเตะฝั่งขาออกที่อำลาทีมแน่นอนแล้วคือเนมันยามาติช เจ้าตัวโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อให้แฟนๆได้ทราบ หลังจากคิดไตร่ตรองอย่างหนักผมตัดสินใจว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผมกับแมนยูไนเต็ด ผมได้แจ้งกับบอร์ดบริหารผู้จัดการทีมและเพื่อนๆ ให้ทราบถึงการตัดสินใจแล้ว นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้เล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนด้วยดีไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมจะทุ่มเททุกอย่างจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมให้จบซีซั่นนี้ให้ดีที่สุด ขอให้นายโชคดีเนมันยา ความนิ่ง การคุมจังหวะ และการอ่านเกมของนายจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป เท่ากับว่านักเตะที่จะย้ายออกมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆครับ ปอล ป็อกบา ฮวนมาตา เจสซี่เลนการ์ด และเอดิสันคาวนี่จะหมดสัญญา ขณะที่เนมันยามาติชเพิ่มมาอีก1คน อย่างน้อยๆยูไนเต็ดน่าจะมีผู้เล่นออกจากทีมไป 5 คน จากทิศทางของยูไนเต็ดที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วหลังรอประกาศกุนซือใหม่อย่างเป็นทางการ และแนวทางที่เอริกเทนฮากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมด้วยสไตล์การเน้นเกม pressing เคลื่อนที่เร็ว และเก็บบอลไว้กับตัว เท่ากับว่านักเตะที่เล่นตามแนวทางนี้ไม่ได้ อาจจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อ และต้องสร้างขุมกำลังที่สดใหม่ขึ้นมา ดาวิน นูเยส และริชาร์ลิสันเป็น2ลิสต์รายชื่อที่ฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึง ว่ามีการพูดคุยกันภายในสโมสร สนใจดึงตัวมาร่วมทีม แม้จะยังไม่มีการเจรจาใดๆก็ตาม ทั้งคู่เป็นกองหน้าที่อายุน้อยตรงสเปค แล้วต้องแข่งขันกับหลายสโมสรทั่วยุโรป ในรายของกองกลางนั้นล็อบดอสันเทีย3จาก ESPN ระบุว่าเอริกเทนฮากมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่แมนยูไนเต็ดได้สรุปลิสต์รายชื่อในแต่ละตำแหน่งสำหรับตลาดซื้อขายช่วงหน้าร้อนนี้แล้ว แต่ตัวเทนฮากก็ได้รับอนุญาตให้นำเสนอนักเตะที่เขาอยากได้ด้วยเหมือนกัน หนึ่งในนั้นคือออเรเลียง ชูอาเมนีมิดฟิลด์คนเก่งของโมนาโก ตรงกับสายข่าวระดับสูงจากสเปนอย่างโจเซ่ เฟลิกซ์ ดิอาซบอกว่าชูอาเมนีหวังจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีก แม้นักข่าวดังยังไม่ได้ระบุว่าเป็นทีมใด แต่ก็กระตุ้นความสนใจให้กับปีศาจแดงมากขึ้น โดยมีทีมที่สนใจอยู่ด้วยคือเรอัลมาดริดซัมเมอร์นี้หลายๆสื่อมั่นใจว่ายูไนเต็ดจะได้สร้างทีมใหม่แน่ๆ ซึ่งแฟนๆต่างคาดหวังว่าการดึงนักเตะเข้ามาจะทำได้ดี ไม่ช้าเกินไป และตรงกับแท็กติกผู้จัดการทีม และพวกเขาเหล่านั้นต้องสู้เต็มที่เพื่อตราสโมสรแห่งนี้เพื่อแฟนบอล และเพื่อพวกเราทุกคน ในช่วงดึกที่ผ่านมานั้นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวประกาศรายชื่อนักเตะแมนยูไนเต็ดเข้าพักที่โรงแรมครับ ส่วนใหญ่เป็นนักเตะหน้าเดิมที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่ที่เซอร์ไพรส์แฟนผีแน่นอน และน่าจะมีส่วนร่วมกับเกมสำคัญนี้คืออเลฮานโดร การ์นาโชติดทีมมาด้วยเคียงข้างกับฮันนิบาล เมบรีเจ้าตัวเติบโตอย่างก้าวกระโดด และซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาพักหนึ่งแล้ว ซึ่งน่าจะสร้างความประทับใจให้กับลาฟลังนิกพอสมควร มาดูจากรายชื่อนักเตะที่ลาฟลังนิกพามาที่โรงแรมนั้นมีแค่ 19 คนครับ ตัวจริง 11 คน แล้วถ้าเป็นไปตามนี้ตัวสำรองจะเหลือแค่ 8 คน เพราะฉะนั้นการ์นาโชจะอยู่ในขุมกำลังของทีมอยู่แล้ว อยู่ที่จะได้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรองพลพรรคผีแดงอย่าลืมให้กำลังใจดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมคืนนี้แบบเข้มๆไปด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ